วิธีการ Set Zero Model Exact สี่ XD นะครับ ถ้าตัวเครื่องอยู่ในหน้าจอหลักในลักษณะนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มที่ สี่ นะครับ ค้างไว้ จากนั้นให้เราใส่รหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับ ให้กดปุ่มที่ สาม นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มที่ สาม นะครับ เพื่อเลื่อนเซ็นเซอร์ที่ต้องการ Set Zero นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง Set Zero LEL Sensor นะครับ เมื่อเราได้เซ็นเซอร์ที่ต้องการแล้ว เรากดปุ่มที่ สี่ นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มที่ สี่ เพื่อเลื่อนไปที่โหมด Zero นะครับ จากนั้นกดปุ่มที่ สอง เพื่อ Set Zero LEL Sensor นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มที่ สี่ อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่มที่ หนึ่ง นะครับ เพื่อกลับเข้าสู่หน้าหลักที่พร้อมใช้งานครับ เรียบร้อยครับ วิธีการ Set Zero Model Exact สี่ XD ครับผม